พฤติกรรมที่เราเป็นกันบ่อยๆ มีอยู่ด้วยกันสองอย่าง หนึ่ง การกิน กินอาหารรสจัด กินจุกจิก กินไม่ตรงเวลา ดื่มน้ำน้อย พวกนี้จะทำให้กระเพาะของเราทำงานหนักมากยิ่งขึ้น ทำให้ระบบย่อยของเราทำงานยาก ที่สอง ความเครียด เครียดโดยไม่รู้ตัว กระเพาะจะบีบ และก็หลั่งกรดน้ำย่อยออกมา ทำให้ระบบการขับถ่ายและลำไส้ของเราทำงานหนักมากยิ่งขึ้น กลายมาเป็นกรดไหลย้อน จุกเสียด แน่นท้อง จุลินทรีย์โปรไบโอติกเยลลี่คือตัวที่รักษาตั้งแต่ต้นเหตุ ปรับสมดุลทำให้เรามีจุลินทรีย์ดีๆ ช่วยในการเสริมทัพเป็นกองทหารทำให้พวกเราร่างกายแข็งแรง ตัวนี้ช่วยในเรื่องของสีภูมิสำหรับคนที่มีปัญหาท้องผูกถ่ายไม่สุดแน่นท้องไม่อยากพึ่งยาระบายหรือดีท็อกนานๆเพราะกลัวภาวะโรคลำไส้ขี้เกียจการขับถ่ายจะเป็นไปอย่างปกติและง่ายมากยิ่งขึ้นระบบการย่อยจุกเสียดแน่นท้องเรอบ่อยทานวันละ หนึ่งถึงสอง ซองภายใน สิบห้า นาทีจะเข้าไปช่วยในเรื่องนี้อย่างชัดเจนผิวพรรณไม่สดใสผิวหน้าหมองคล้ำมันจะปรับสมดุลให้เราภูมิแพ้ผิวหนังเป็นสิวแบบไม่ทราบสาเหตุเกิดจากภาวะลำไส้มีการตกค้างเยอะมากๆทานดีท็อกหรือว่าทานยาระบายมันออกแค่ลำไส้ส่วนปลายอาการไม่เนื้อไม่ตัวป่วยไม่สบายรักษาแล้วไม่ดีขึ้นลองมาทานโปรบาลานซ์เห็นชัดเลยว่ามันรู้สึกได้
เดินมาเดินมาความดูดีที่วัดได้